สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 1-31 ตุลาคมของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณรอดูแล้วให้โอกาสเขาแล้วตอนหลังคุณก็ไม่ค่อยสนใจคนนี้คุณรู้สึกว่าถ้าความรักอะไรมันไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งไปเพราะคุณรู้สึกคุณให้โอกาสมามากเพียงพอแล้ว ซึ่งพอคุณตัดใจหรือถอยห่างออกมาเนี่ยคนคนนั้นก็เสียดายแหละเสียดายไหมเสียดายแรกๆก็มีความวุ่นวายอยู่แต่คุณก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเพราะคุณรู้สึกว่าต่างคนต่างไปแบบนี้ดีแล้วต่อให้โอกาสคนนี้ยังไงอ่ะเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะคุณนั้นฉะนั้นคุณเลยไม่ค่อยอยากให้โอกาสเท่าไหร่ และช่วงปัจจุบันเลยเนาะ3 ตุลาคมประมาณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณค่อนข้างเพิกเฉยเขามากๆเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไม่ค่อยสนใจนะครับ แต่ด้วยว่าคุณเกลียดเขาไหมก็ไม่ได้เกลียดนะ ก็ยังมีความปรารถนาดี มีความรู้สึกดีๆแต่ให้ไปยุ่งวุ่นวายเหมือนเดิม ทุ่มเทเหมือนเดิมเนี่ยคุณทำให้คุณไม่ได้ทำเพราะคุณมองว่า คุณมีโอกาสเจอสิ่งใหม่ ๆ ได้นะหรือบางท่านบางคนก็ไม่ได้เจอคนใหม่ๆแล้วล่ะนะแต่บางคนก็มองว่าตัวเองก็มีโอกาสเจอสิ่งใหม่ได้ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนคนนี้นะครับ ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่คุณก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไป ใส่ใจหรือทุ่มเทอะไรมากนักนะครับ ซึ่งตัวเองเขาเองก็ยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่เนาะ อันนี้ไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคนกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอยากได้ความรักที่ดี ซึ่งคุณมองว่าเขาไม่ใช่นะครับเมื่อเขาไม่ใช่คุณเลยมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือมองกับคนอื่นซะมากกว่า กับคนนี้คุณรู้สึกว่าให้ได้แค่ระดับหนึ่งให้แค่พูดคุยหรือความรู้สึกดี แต่ให้ไปทุ่มเทคุณไม่เอาแล้วคุณเบื่อเพราะคุณรู้สึกว่าไม่อยากทุ่มเทให้คนคนนี้แล้วอะเพราะคนนี้เหมือนว่าสิ่งที่เขาว่า อะไรนะ ต่อให้คุณไม่ทุ่มเทไปมันเขาก็ไม่สำนึกอ่ะเข้าใจไหมล่ะแล้วคุณก็บอกว่าพอมีความพอเขาทำอะไรผิดก็แค่เสียใจแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นฉะนั้นคุณก็รู้สึกไม่ค่อยอยากไปสงสารไม่ค่อยอยากแล้วแต่ไม่ได้เกลียดนะครับแล้วเขาเวลาเขาคิดในตัวคุณเนาะ เขาเองก็มองว่าคุณคงจะมีคนอื่นแล้วใช่ไหมไม่สนใจเขาแล้วใช่ไหมคงจะไปมีความสุขคนอื่นแล้วสินะครับซึ่งเขาเองก็รู้สึกเสียดายคุณอยากให้คุณกลับมาทุ่มเทใส่ใจแล้วก็มองก็รู้แล้วลึกๆก็มองว่าตัวเองก็ผิดเหมือนกันแหละนะที่ก่อปัญหาแต่เพียงแต่ว่า เขาก็คิดว่าเขาจะทำตัวดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะปรับปรุงตัวเองแบบ 100% นะครับน่าจะมองว่าอยากให้คุณกลับมาฉันจะทำตัวดีขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ปรับปรุงไว้ให้มันเต็มร้อยเนาะแค่อยากทำให้มันดีขึ้นแค่ส่วนเดียว เดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันน้องไพ่แบ่งเป็น3ชุดนะครับ นะฮะโดยชุดด้านบนเนี่ยจะคำทำนายระหว่างวันที่3ถึง10ชุดที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่11ถึง20ชุดที่3เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่21ถึง31นะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู11ถึง20ก่อนแล้วกันมาดู3ถึง10ก่อนแล้วกันเนาะตุลาคมเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชาวเมษ3ถึง10ตุลาคมคุณก็ยังเหมือนเดิมอ่ะคุณมองว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรเจอทักทายดีได้นะคุยได้แต่ว่าใจทุ่มเทคุณไม่แล้วคุณมองว่าฉันไม่จำเป็นอ่ะนะฉันมีคนดีๆที่จะพร้อมเข้ามาฉันพร้อมจะมองมีความสุขใหม่ๆมากกว่าฉะนั้นกับคุณน่ะเหมือนความคุณจะให้ความสำคัญเขาน้อยลงซึ่งเขารู้ไหมเขาก็รู้แล้วเขาก็ไม่พึงพอใจเท่าไหร่กับการที่คุณเปลี่ยนไปนะครับ มาดูช่วงที่2เนาะ11ถึง20 ตุลาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง11ถึง20 ตุลาคม นะ11ถึง20 ตุลาคมมาดูเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังเหมือนเดิมช่วงนี้เขาเองจะทำตัวดีขึ้นมาพูดคุยทำตัวดีคุณก็คุยดีนะคุณมองว่าถ้าเขาทำตัวดีคุณก็ดีด้วยนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะให้ทุ่มเทเหมือนเดิมไหมคุณก็รู้สึกไม่อยากไปทุ่มเทแล้วเพราะคุณค่อนข้างมีความระแวงว่าเขาจะเป็นกลับไปเหมือนเดิมอีกฉะนั้นคุณเองจะมีจุดเบรกเกิดขึ้นนะ ถ้าเธอจะทำดีเธอทำอย่างนี้สิได้ไหมเขาก็จะมีการต่อรองมีการพูดคุยเกิดขึ้นซึ่งคุณก็เหมือนกับ ก็ลองให้โอกาสเขาอีกทีนึงละกันแต่ก็ไม่ได้ทุ่มใจเต็มร้อยเขาเองก็ยังรู้สึกดีใจว่าคุณยังเปิดโอกาสให้เขาอยู่ที่เขาจะ ปรับปรุงตัวนะครับแล้วก็21ถึง31ตุลาคมนะช่วงนี้เป็นไงบ้าง21ถึง31ตุลาคมเขาเองก็มองว่าดูคุณน่ะไหนคุยกันแล้วไงว่าจะให้โอกาสหรือทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ก็ดูคุณดูเหมือนเฉยมากๆเลยไม่เป็นเหมือนที่คุณพูดหรือสัญญาไว้นะครับซึ่งคุณเองก็มองว่าเอ้า เหมือนคุณเนี่ยไม่ค่อยอยากทำอะไรให้เขาแล้วไม่อยากทุ่มเทไม่อยากใส่ใจไม่อยากอะไรแล้วคุณจะเฉยๆไปนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าจริงๆอ่ะ คุณกำลังดูทีท่าเขาอยู่ว่าคนนี้ยังเป็นระยะรักระยะยาวได้หรือเปล่าความสัมพันธ์ระยะยาวได้หรือเปล่านะครับเขาอยากดูคุณอยากดูพฤติกรรมเขาไปก่อนนะครับซึ่งคุณเองจะไม่เป็นฝ่าย take action หรือทำอะไรก่อนนะครับซึ่งเขาอ่ะ เห็นคุณไม่ทำตามที่พูดหรือตามตกลงไว้เขาเองก็จะทำเล่นเรื่องดราม่าไม่สนใจเครียดนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะดราม่าคุณเกิดขึ้นมันทำให้ความช่วงประมาณสิ้นเดือนเนี่ยความสัมพันธ์กับคุณของเขาเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามันต่างฝ่ายต่างเหนื่อยใจนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า